อ่ะค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็เอสมาร่วมงานเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ค่ะของ Queen ค่ะ เสื้อผ้าก็สวยงามมากๆ เขาได้รับแรงบันดาลใจจากทรงเลขาคณิตต่างๆ แล้วก็มีสีแบบของ metallic ด้วยสีเหลืองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สีสันฉูดฉาดแล้วก็มีหลากหลายสไตล์ให้เลือกเลยค่ะ
ถูกใจใช่ไหมคะชุดนี้
ถูกใจเลยค่ะ ใส่สบายด้วยผ้าเบาแล้วก็ระบายอากาศได้ดีค่ะ รู้สึกว่าเออใส่แล้วแบบมั่นใจค่ะ
ได้ไปกี่ชุดคะวันนี้
ได้ไปสองสามชุดเลยค่ะ
เออ
<laughs> ค่ะ
อ่ะฝากสักนิดนึงค่ะเอสเธอร์สำหรับสาขาเซ็นทรัลเวิลด์
อ่า
ได้ค่ะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถแวะมาเยี่ยมชมร้านนะคะ ร้านก็มีเสื้อผ้าให้เลือกหลากหลายสไตล์เลยนะคะ ที่ Queen Central World ค่ะ
ค่ะอ่าถามเลยเห็นช่วงนี้
อ่า
ค่ะ
มีเสียงของเราโผล่ในไอจีของเคนบ่อยๆ
คลิปใด
อ๋อ
เออ
ใช่ค่ะ <laughs> ก็แกล้งแกล้งเขา เขาก็ชอบให้โดนแกล้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
คนก็เลยสงสัยว่ายังไงคะกลับมาดีกันแล
ใจอ่อนแล้ว
้ วใจอ่อนแล้ว
ก็ดีขึ้นค่ะถือว่าเอ่อพี่เขาน่ารักขึ้น
อ่า
แล้วก็เหมือนรู้สึกว่า <laughs> เข้ากันได้มากขึ้น
เออ
ก็เขาเรียกว่าก็ปรับปรับตัวกันอยู่ค่ะ
ๆแต่ว่าเราเห็นความพยายามของเขา
ค่ะ
ใช่ๆเราเห็นความพยายามจากเขาเยอะพอสมควรค่ะ แล้วที่สำคัญคือเขาดูโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นค่ะ
เออจริงๆเขามีเวลาเขาใส่ใจเรามากขึ้นไหมหลังจากที่แบบนั้นตอนนั้นหายไปเลย
เขาจีบอะ
ก็ถือว่าดีขึ้นมากๆเลยค่ะ คือนอกจากจะทำงานหนักแล้วก็ยังเหมือนแบบว่าเออใส่ใจคนรอบข้างไม่ใช่แค่ตัวเราแต่หมายถึงว่าคนที่ทำงานด้วยหรือว่าคนในครอบครัวหรือเพื่อนของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเห็นถึงความใส่ใจมากขึ้นค่ะ
ตอนนี้เรียกว่าจีบใหม่สำเร็จติดแล้วหรือยังคะ
ก็เล่นตัวอีกนิดหนึ่งได้ไหมคะ
เออ
ขอเล่นตัวอีกนิดหนึ่ง
เออ
<laughs> เออก็เออก็เกินครึ่งแล้วค่ะเกินครึ่งเกินครึ่ง
เออจริงๆนะตอนนี้สถานะเราจะต้องเรียกกันว่าอะไรคะ
อ๋อเออไม่เคยคุยกันเลยอะค่ะแล้วก็ไม่เออไม่ได้นึกถึงเลยแค่รู้สึกว่าเอออยากให้แบบเริ่มต้นใหม่ก็เริ่มต้นคุยกันดีๆแล้วก็เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมีสติกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหม อ่า อ่า แสดงว่าเราก็พร้อมเปิดใจเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมได้
ใช
้
ใช่ตัวหนูเปิดเปิดใจค่ะ
จีบไม่ได้แล้วใช่ป่ะ
เออ
อะไรนะคะ
คนอื่นจีบไม่ได้แล้ว
อ๋อถ้าขนาดนี้ก็น่าจะจีบไม่ได้
เออแล้ว
แสดงว่าเขาไม่มี
เออ
เออ
คู่แข่งแล้ว
ไม่มีไม่มีคู่แข่งค่ะไม่ม
อ่า
ี
แต่ว่าแรงเชียร์จากแฟนๆเยอะ
อืม
เยอะเยอะมากค่ะแล้วก็คนรอบข้างก็เยอะมากเพราะอย่างที่บอกคือเหมือนรู้จักกันมานานเป็นเหมือนคนในครอบครัวแล้วแต่ละคนก็เหมือนแบบเอออยากให้เห็นว่าแบบคบกันไปต่อไปให้ถึงฝั่งนะอย่าเพิ่งถอดใจง่ายๆเจออะไรก็อย่าเพิ่งยอมแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ส่วนใหญ่จะมาทางเราใช่ไหมที่แบบว่าอย่าเพิ่งใจแข็งใช่ไหม
ส่วน <laughs> ทั้งคู่เลยทั้งคู่เลยค่ะเขาก็เหมือนแบบว่าเออคิดดีๆอยากให้แบบ
อ่า
เอ่ออย่ายอมแพ้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าสำหรับครั้งนี้มันมีสูตรลับไหมเธอว่าแบบทำยังไงจะได้ชนะใจเราอีกรอบหนึ่ง
โอ้ไม่มีไม่มีเลยค่ะ
เออเผื่อคุณเคนเขาได้ฟังอยู่เขาจะได้ทำเลย
อ๋อ <laughs> ไม่หนูก็บอกเขาเสมอว่าแบบเอออะไรที่มันดีอยู่แล้วก็รักษาไว้แล้วก็เป็นให้ได้แบบเสมอต้นเสมอปลาย
เออ เออ เออ
ของแบบนี้ขอดูกันยาว
เออแสดงว่าห้ามหมดโปรโมชั่นอีกต่อไป
ๆห้าห้ามหมดค่ะ
<laughs>
<laughs> แต่บอกว่าโอกาสสุดท้ายแล้วนะ
เออแล้วเขาว่าไงจริงๆจริงๆเวลาเราพูดกับเขาแบบนี้เขาว่าไงบ้างเขาดูแบบอยู่ต่อหน้าสื่อเขาจะดูร่าเริงอะไรเงี้ยถ้าเราพูดกับ
ฟังไว้
เออ
เขาแบบนี้เขาจะแบบนอยไหม
เขาก็เหมือนกัน <laughs> ร่าเริงยิ้มหัวเราะกลบเกลื่อน
หรอ เออ
<laughs> หัวเราะแบบครับเขาก็ได้แต่ตอบว่าครับค่ะ
แต่ดูเหมือนรอบนี้เขากลับมายอมเรามากขึ้น
ยอมยอมหนูใช่ไหมคะเขาบอกว่าเขาได้เวลาไปตกตะกอนเยอะแล้วก็ได้แบบอยู่กับตัวเองได้คิดจริงๆว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เห็นถึงความสัมพันธ์เอ้ยความสำคัญของแบบคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
เขาเห็นความเด็ดขาดของเราด้วยหรือเปล่า
อาจจะด้วยค่ะอืมใช่ค่ะ
เออ
มาแบบธรรมดาไม่ได้แล้ว
ใช่
จะมาปล่อยปละละเลย
ใช่เราก็ต้องมีฮึดขึ้นบ้างอย่างงี้ <laughs>
เออ
ดูเขาสู้ขึ้นเยอะไหมคะแบบโหแบบเต็มที่อะเต็มร้อยบุก
ค่ะ ก็ดูเขา เขาเขาดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นค่ะจากเมื่อก่อนเหมือนเขาอาจจะไม่ค่อยได้แบบว่าสังเกตคนรอบข้างหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เหมือนเขาแบบคิด คิดถี่ถ้วนมากขึ้นหลายๆทางมากขึ้นใส่ใจความรู้สึกเรามากขึ้นค่ะ
แต่ทุกครั้งที่คุยเขาก็บอกเขามองถึงอนาคตตลอด
อืมเขาบอกว่าเขามองทุกครั้งก็มองแหละแต่แค่เขาอาจจะไม่ได้ทำ
เฮ้ยตอนนี้เขามีสวนทุเรียนแล้วนะเขามีสวนทุเรียนแล้ว
<laughs> หนูบอกอ๋อครับ คะ อ๋อค่ะก็กำลังเอ่อหมายมั่นปั้นมืออยู่ค่ะก็ไปหาดใหญ่แบบ ต้นเดือนท้ายเดือนไปไปบ่อยมากๆแล้วเดี๋ยวพี่เขาก็จะเปิดเหมือนร้านขนมที่หาดใหญ่ด้วยก็เปิดเดือนนี้ค่ะ
แต่เขาบอกเขาเก็บตังค์มาตลอดเลยนะ
ค่ะ
เก็บตังค์เพื่อเราเลย
<laughs> เหรอคะอืม
<laughs> เพื่อสร้างอนาคตเลย
อ๋อเอาถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีค่ะ
เออ
กลัวเขาจะจริงจังจนละเลยเราอีกไหม
จริง
โอ
จริงจังกับธุรกิ้จ
อ๋อเอาจริง
ไม่ใช่ใช่ใช่หมายถึงว่าแบบเหมือนตอนนั้นที่เขารักต้นไม้เขาก็จริงจัง
เออ
ๆค่
จริงจัง
มากจนแบบ
ะ
เออ
ลืมเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่บอกต้องต้องดูกันยาวๆค่ะอืมต้องดูกันยาวๆค่ะ
อืม
ต้องเตือนไว้เนาะ
เตือนเตือนค่ะ
สรุปสถานะตอนนี้ของเราก็คือโสดแต่อยู่ในโหมดที่ใครก็จีบไม่ได้แล้ว
จีบไม่ได้
โนจีบไม่ได้แล้วแหละ
เรายังโสดอยู่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ ก็เออ
อ่า
ไม่ไม่รู้ค่ะ <laughs> มีคนคุยค่ะมีคนคุย
มีคนคุยมีคนคุยเออคนคนนั้นชื่อเคนภูภูมิ
มีคนมีคนจีบ
มีคนเดียว <laughs> ค่ะ
เออ
คนจีบอยู่คนเดียวตอนนี้
ที่มีอยู่คนเดียวหนึ่งทวนไม่มีคู่แข่ง
อ่า
เออโอเคค่
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอเค
ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
น่ารัก
เอสเอส
<laughs>